ดูที่ว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูที่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะพายหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินในนามว่าเทพธนากรเทพธนากรบอกว่าบอกว่าเที่ยวนี้อยู่ล่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีให้ได้จะแซงหนีให้ได้แต่จวนจะหนีได้จะหนีได้หรือไม่ได้ไม่รู้ในเมื่อพรพรหมมาพรพรหมมาล่องน้ำแดงเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายใส่เกียร์สี่วีเกียร์ห้าป่าไปเกียร์หกกระดกไปเกียร์เจ็ดเกียร์หลุดล่องน้ำขวาขึ้นมาใส่ไปพายหนีอย่างเดียว
ว่าแล้วลองน้ำน้ำเงินบอกว่าเทศนากรบอกว่าเที่ยวนี้ว่ายังไงในเมื่อพรผมมาบอกว่ายังพายหนีไม่ออกพรผมมายังพายหนีไม่ออกธนาเทพว่ายังไงในเมื่อเทพธนากรว่ายังไงในเมื่อธนากรบอกว่าเที่ยวนี้จะแจกแล้ว
เอาละธนากรจะแซงได้ไหมหนอพรผมมาล่องน้ำสีแดงฝั่งโน้นก็บอกว่าไม่ยอมไม่ยอมเป็นมากแต่ขิงจะนะเลิศมันมีความหมายถ้วยเกียรติยศและเงินต่างกันด้วยเอาแล้วพรผมมาพรผมมาตีบี้มาบี้มาเทพธนากรเทพธนากรก็บี้ต่างคนต่างบี้จะไม่รับได้รับติดขยี้แน่นอนเอาละขยี้แบบนี้ผมมาจากถ้าผมมาถ้าจะทำได้ไหมหนอธนากรว่ายังไงทางผมมาและธนากรต่างต่างคนต่างไปเทพธนากรแซงได้แล้วแซงได้แล้วแซงได้ออกมาแล้วแซงหนีหนีแบบนี้หนีแบบนี้เอาแล้วผมมาจากตามทันแล้วก็ธนากรหนี
เข้าเส้นชัย
ครับก็ เทพธนากรก็ได้ ชนะเลิศไปครับเพราะเขาบอกว่าพายกันเที่ยวเดียว